สวัสดีครับ พบกับผมนาย crossbreaker ผมกับเกมสุดน่ารักอย่าง Boba Simulator ครับผม หรือว่าเกมที่เราจะได้รับบทเป็นพนักงานไม่สิเราจะต้องเปิดร้านชาไข่มุก แล้วก็มียอดขายถึง 20,000 เหรียญให้ได้เลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว ธุรกิจของเราจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ไปดูกันเลย เอ้ยผมรู้สึกมันจะมีภาษาไทยด้วยนะเอาไม่มีเหรอ speed เกมผมว่าเป็น fast ไปเลยแล้วกันนะ เอาไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะ ชานม7โอ้นี่ไง เฮ้ยเราขายแบบว่านี่เลย ไข่มุก boba นี่เฮ้ยโอ้โหตอนนี้ไม่มีกำไรเลยฮะ brown sugar อ๋อ เฮ้ยผมว่าประมาณนี้กำลังโอเคครับ731กำไรต่อแก้วคือ5เหรียญผมขายสัก20แล้วผมเพิ่มไข่มุก เฮ้ยผมจะเอา20เหรียญ เอาไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงได้โอเคครับ แล้วก็สต็อกได้5แก้ว ตอนนี้เงินมีเท่าไหร่มี200ใช่ไหมเงินคือ200ตรงนี้โอเคครับสัก22แก้วเนาะอ่ะโอเคง่ายๆประมาณนี้ก่อนละกัน อ่ะไปเริ่มเลยครับ โอ้โหลูกค้าเรามาเปิดร้านวันแรก บอกเลยว่าเขย่ากันยุบยับยุบยับยุบยับเลย <laughs> ขายไปได้6แก้วนะ แล้วก็ได้เงินมาได้กำไรมา120เลยนะครับผม โอ้ยวันนี้ดีเลยนะได้อยู่นะ เฮ้ยไม่แย่นะ กำไรถือว่างามๆเลยนะGet value feedback of customer อ๋อมีกล่อง เขาเรียกอะไรอ่ะ กล่องคอมเมนต์ของลูกค้าอันนี้มี marketing อ่ะเพิ่มการดึงดูดลูกค้า เพิ่ม speed ผมว่าอันนี้ต้องคู่กัน2อันเนี้ย ผมว่าเราจะต้องทำเร็วด้วยแล้วก็ มี marketing ด้วยเนาะเอาเป็นว่าผมอัปเกรด เพิ่มความเร็วในการทำชาไข่มุกแล้วก็ marketing ไป1แล้วก็ มีตู้เย็นตู้เย็นก็โอเคนะ โอเคประมาณนี้ max เลยเหรอ อ๋อโอเคถ้างั้นเราอาจจะขายได้ไม่เยอะอ่ะขายก็เอาแก้วแล้วกันนะ ขำๆไปวันนี้ ไม่พอ ทำไมไม่พออ่ะ reward เฮ้ยนี่อัปเกรด max หนึ่งอันนะ ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้อ่ะก็มี170นี่ไง supply ไม่พอ supply เออต้องซื้อไงอ่ะอ๋อนมเราไม่มีแล้วเราจะต้องซื้อยังไงล่ะเนี่ย เออนั่นน่ะสิฮะ Girl อืมอันนี้เหรอไม่ใช่ เออซื้อชานมยังไงล่ะวะเนี่ย เวรกรรมเวรของกรรม ผมขายสัก5แก้วพอวันนี้ ไม่ได้ไม่พอของไม่พอ ของไม่พอเท่ากับวันนี้เราจะต้อง ลดเลยเหรอ <laughs> ลดนมแต่ราคาเท่าเดิม ผมลดอ่ะผมลดเหลืออ่ะผมลดเหลือ10อ่ะผมลดเหลือ12ไม่พอ เอ่อ speed ไม่ใช่ Entertainment Go เออซื้อยังไงอ่ะ หรือว่ามันยังไม่หรือว่ามันเป็น demo เหรอ มันเลยไม่ให้เราซื้อ อ้าวสังงั้นนะ งี้ก็ได้เหรอครับซื้อไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลยฮะก็ คร่าวๆของเกมก็น่าจะประมาณนี้เนาะ <laughs> เออปวดหัวเลย สรุปยังไงอ่ะลองอัปเกรด ให้สุด Supply Restock กดไงเพื่อ Restock เออ บอกว่าดีมากหวานกำลังดี ได้มา100 เหรียญแล้ว คือผมอยากจะ restock เหมือนกันนะแต่ว่า มันกดยังไงเอ่ย เออ restock ยังไงนี่ไง restock โอ้ จังซี จังซี อ่ะผมกลับมา ขายเหมือนเดิม20 restock go เอานึกว่าจบปะโท อ่ะกุบกับกุบกรับอ่ะกุบกับกุบกรับอ่ะกุบกรับ บอกเลยว่าวันนี้ขาดทุนไป20ครับผม <laughs> แต่เขาก็บอกว่าเอ้ยโอเคอยู่นะ เออเราก็ ตอนนี้สต็อกเราไปหมดเลย แล้วผมเพิ่มไข่มุกไปผมลด อันนี้ บอกเลยว่าเอ็กซ์ต้าไข่มุก อ่ะ go ไป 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 เอาไป อ๋อเหมือนสต็อกเราจะไม่พอครับผมแต่ว่าวันนี้เราได้กำไรมา15เหรียญ <laughs> เออก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่ไม่แย่อ๋อนี่ไง ผมขายไม่กี่ชุดไงมันเลยแบบ ไอ้นี่ไง อ่ะโอเคผมเพิ่มไป ไปครับรอบนี้ต้องขายได้เยอะ13เหรียญ ไปกรุบกรับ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  กรุบกรับกรุบกรับอ๋อผมก็ว่าอยู่ทำไมอ๋อผมใส่น้อยไงมันเลยได้น้อยเออ เออบอกเลยว่าปิดวัน โอ้กำไรมาเพิ่มเลยฮะ161เหรียญ เออเฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ อันนี้เดี๋ยวผมขายวันละ15แก้วพอ เฮ้ยมี income มาเฮ้ย ไอ้เจ๊ วันละ15แก้ว500เลยเหรอ เฮ้ยผมเอาอันนี้เลย เพิ่ม speed เออเพิ่ม speed ในการทำ โอเคพอไปลุย กดกึกกัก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  กุบกับกิบกุบ บอกเลยว่ามาเรื่อยๆลูกค้าเราเรื่อยๆ ไปเปื่อยๆเอ้ยแต่ว่าวันนี้ก็โอเคนะไม่แย่นะเฮ้ยผมว่าการที่เราแบบ เฮ้ย69เหรียญไม่แย่นะครับไม่แย่ เออ ผมว่าไม่แย่นะเออ ผมว่าเอา speed เฮ้ยแต่ว่าเอาดีไหมเนาะอ่ะเพิ่มอัปเกรดทีละอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยฮะ ไปลุย คือตอนนี้แบบว่า process เราเร็วมากครับผมเห็นปะ เราแบบว่าทำออเดอร์หนึ่งนี่คือไวมากครับ อ่ะ กุบกรับกุบกรับอ่ะกุบกรับกุบกรับ เออบอกเลยว่า โอ้ยวันนี้เท่าทุนเฉย เออ เท่าทุนได้ไง ในเมื่อกำไรผมเอา25เลยแล้วกัน brown sugar ผมน้อยลงอ่ะ ผมเน้นกำไร อ่ะเน้นกำไรนิดนึงโอเคเอ้ยแต่ว่าจริงๆมันควรประมาณนี้นะเออ ไป ลุย กุ๊บกับกุ๊บกับกันต่อ ดูซิเราจะได้กำไรหรือไม่โอ้ยแต่วันนี้คิวเราเยอะมากฮะ เห็นปะคิวแบบโอ้โหต่อกันบึบบับบึบบับเลย เออคิวเราแบบแน่นมากวันนี้ โอ้ยวันนี้กำไรมา30เฮ้ยกำไร30เองเหรอ เออเห็นปะ income เราแค่30เอง ผมว่าเราน่าจะไม่ได้ครับผมเราจะต้องทำอะไรสักอย่างเราจะต้องเน้นกำไรต่อแก้วมากขึ้น เช่นลดน้ำ <laughs> เออลดน้ำ แล้วก็เพิ่มจำนวนแก้วสัก20อัปเกรด marketing อัปเกรด income อัปเกรด อัปเกรด mix ไปอ้าว เวรกรรมเงินไม่พอ <laughs> อนาถจริงๆอ่ะ15แก้วก็ได้ไป บับบับอโบบะโบบะอโบบะโอ้โหเร็วมาก เร็วจะจัดเร็วจะจัด บอกเลยว่าเร็วจะจัด วันนี้ถือว่ายังนิดๆหน่อยๆครับผม เลเวลเลทเราน้อยไปนิดนึง ผมเอา20แก้วเลยวันนี้ กำไรต่อแก้วนี่คือ10เหรียญไป บอกเลยว่าไวมาก process ไวมากครับผมต่อแก้ว คือตอนนี้กำไรเราต่อแก้ว10เหรียญนะถือว่าไม่แย่นะ อ่ะลองดู ดูดิ เอ้ยรอบนี้กำไร125ช่ำๆไปดิครับ ผมไปวันนี้เราเอา30แก้วเอาที่29แก้วเองอะ อ่ะไป30แก้ว go วันนี้เราเน้นเยอะเน้นเยอะ อ่ะหยิบเอ้ย10แก้วผ่านไปฮะครึ่งเช้า ครึ่งบ่ายเป็นไง บะโบบะ เออ กำไรมา50ไม่แย่ไม่แย่ ไป โกต่อโกต่อครับเก็บเงินเก็บเงิน เฮ้ยแต่ลูกค้ามาเรื่อยๆนะวันนี้วันที่10ไปครับ กึกกัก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  กรักกรักอีกนิดนึง วันนี้เท่าทุนนะวันนี้ ไม่แย่ไม่แย่แต่ก็ถือว่าไม่ดี แปลว่าเราอาจจะทำช้าไปฮะ ผมว่าอาจจะต้อง เพิ่มเลยฮะ ตอนนี้ลูกค้ายังอยู่กับเราอยู่นะแต่ผมจะ เน้นทำเร็วเลยฮะโอ้เร็วมากอันนี้ พออัปเกรดปุ๊บแบบเร็วจะจัด โอ้โหบอกเลยว่า30แก้วก็โมวันเด้อ ไปครับ โบบา ไปบับบับบับ กำไร100เหรียญเอ้ย ช่ำๆนะช่ำๆนะ ผมเพิ่มไข่มุกเพิ่ม brown sugar ไป30แก้ว เน้นกำไรครับผมทีละ30แต่ว่าเพิ่มแบบไม่อั้นเลยนะจังหวะนี้ อะลูไปดู เฮ้ยแต่ว่าโอ้โหลูกค้าเราไม่ค่อยเยอะเลยฮะ รอบนี้ เฮ้ยแต่ว่าวันนี้กำไรปะกำไรนะ ขาดทุนไปแก้วหนึ่งฮะ แต่ก็กำไร100เหรียญนะเฮ้ย แย่นะแจ่มเลยนะเติมสต็อกแล้วลุยกันต่อครับ30แก้ว ผมว่าลูกค้าเราน้อยฮะ คือเราทำได้เร็วก็จริงนะแต่ว่า ลูกค้าเราเข้าน้อยกลายเป็นว่าทำเร็วไปก็เท่านั้นนะ เออ ก็เดี๋ยวผมว่าเน้นกำไรไปเรื่อยๆวันนี้ขาดทุน60เฉยเลย เราเริ่มได้เงิน income มาเรื่อยๆ อันนี้ 2,500 extra เอ้ย extra income ว่ะ Unlock Extra Income ก็คือมีวิปครีมมีใส่ช็อกโกแลต มีใส่เม็ดช็อกโกแลตมีใส่เป็น choc chip บอกเลยว่าฉ่ำๆ ไปฮะ เติมของแล้วลุย ตึบตึบตึบ เฮ้ยโอ้โหบางคนนี่ extra มา40เหรียญเลยนะ อือหืออย่างเยอะ เฮ้ยรอบนี้วันนี้โอ้โหกำไรจะจัดแล้วผมว่าประมาณ200กว่าเหรียญอุ้ย extra เยอะนะ กลายเป็นว่าซื้อมาเลยดีกว่า ปลดล็อกให้หมดเอ้ยมีชาเขียวมีน้ำผึ้งมีชีสครีมพุดดิ้งก็มาโอ้โห ไป30แก้ว วันนี้รวยๆวันนี้รวยๆ โบ๊ะบะ เราทำเร็วมากนะ เฮ้ยแต่ผมว่าเพิ่ม extra แล้วแบบว่าได้เงินเยอะขึ้นนะ เนี่ย extra มาเพิ่มมา400กว่าเหรียญเลย เติมสต็อกแล้วไปต่อเลยฮะ เดี๋ยวเราเก็บตังค์เรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวผมเพิ่ม extra ไปเรื่อยๆฮะเพราะว่า extra นี่เราได้เงินกับมันเยอะมากฮะ เราได้เงินกับของกระจุกกระจิกเยอะมากวันนี้เท่าทุนเฉย เฮ้ยมีไข่มุกคริสตัล โอ้โห ไปลุย30แก้ว โอ้โหแก้วหนึ่ง60โอ้โห2,000แล้วว่า คือวันนี้แบบยอดแบบมารัวๆบอกเลยว่าทำเร็วมากนะจังหวะนี้ ผมว่ากำไรมันมาจากไอ้พวกนี้แหละ marketing ต่อไป แล้ววันนี้เราขายน้อยๆฮะขายสักแค่นี้พอไป พอ marketing ปุ๊บโอ้โหลูกค้ามารัวๆเลยฮะ แบบว่าไม่มีพัก ทั้งวันไม่มีพักบอกเลยพนักงานเหนื่อยแน่ แต่ว่าเราก็จะตอบแทนเขาอย่างดี เฮ้ยวันนี้เรา ถือว่าดีนะ performance ดีนะวันนี้30แก้วไป ยิ่งแก้วเยอะยิ่งดีครับผมไป ซื้อบริการไปหนึ่ง โอ้โหลูกค้าเรามาเรื่อยๆฮะต่อแถวกันกระจุย แต่ก็ไม่เคยพักไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนทำงานถวายชีวิต วันนี้กำไรมานิดนึงฮะ income เราน้อยหน่อยแต่ไม่เป็นไรฮะเรา ซื้อเลยเอ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อดีกว่าเติมสต็อกไปวันนี้อีก30แก้ว เป้าหมายเราต่อไปครับ50แก้วครับวันหนึ่ง วันหนึ่ง50แก้ว โอ้โห บอกเลยว่าช่ำๆบะ ขายหมดแล้ว กำไร 96 เหรียญ ผมว่ากำไรต่อแก้วเราน้อยไปเนาะ เดี๋ยวผมเพิ่มไปเลย 50 แก้ว ไป 50 ไปวันนี้ 50 แก้วจุกๆ ยิ่งแก้วเยอะเรายิ่งแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เรายิ่งได้กำไรเยอะครับผมอะไรพวกเนี้ย แล้วยิ่งแบบถ้าเขา add on เพิ่มนี้เรายิ่งแบบดูดิวันนี้กำไรมาพึบเลย ขายไปแบบ 40 แก้วครับผมวันนี้ 41 แก้วเนาะ ได้มา 4,000 กว่า โอ้โห เยอะจัด อ่ะ ผมเพิ่มอันนี้ แล้วก็เพิ่ม Entertainment ไปแม็กแล้วฮะ 50 แก้วไปจุกๆ โอ้โห บอกเลยว่าเร็วจัด เมื่อกี้นี่ก็เร็วแล้ว อันนี้ก็คือเร็วกว่า อันนี้นี่คือแบบ ยิ่งกว่า แบบมาปุ๊บได้เลย มาปุ๊บได้เลยครับผม อันนี้ก็ยังได้กำไรอยู่นะ ถือว่า โอเคเลยอ่ะ เรา 30 เหรียญต่อฮะปา วันนี้เราเปิดต่อ ปาวันนี้ต้อง 200,000 200,000 ต้องมา ต้องกี่แก้วเนี่ย 200,000 เนี่ย อาจจะต้องแบบว่าไอ้นี่เยอะกว่านี้อะ อันนี้เราแบบว่าเน้นกำไรต่อวัน โอเคอะ ผมเพิ่มไปเลยนะ อันเนี้ย 5 อันนี้ 5 แต่เราจะขาย 50 ไป 50 แก้ว ลูกค้าน้อยลง แต่ว่ากำไรเรามากขึ้นนะ ในช่วงแรก บางคนก็บอกยังไม่อร่อย เห็นจากหน้าตา <laughs> แบบหน้าแบบแหวะแหวะมาเลย เนี่ยดูดิ หรือยังไงมันแพงไป แต่ว่ากำไรเราเยอะขึ้นนะ บอกว่า คุณภาพเราน้อยกว่าราคาครับผม แล้วก็มันหวานมาก ถ้าหวานมากผมปรับ สัก3กำไรยิ่งเยอะนะเงี้ย กำไรพี่ยิ่งเยอะนะ อ่ะลองดู 50 แก้ว เฮ้ย รอบนี้ดีครับผม แปลว่าเราใส่หวานไปก็ไม่ดีอะ เยอะไปก็ไม่ดี ต้องมีสูตร สูตรลับเฉพาะร้าน ดูดิ พอมีแบบว่าพอเราปรับสูตรนิดนึงอะ ขายหมด ปรับสูตรปุ๊บขายหมดเลยฮะ เฮ้ย 50 แก้วจุกๆเลยนะ ถ้างั้นเราอันนี้ป่ะ 100 แก้ว 100 แก้ว 100 แก้ว จุกๆไป 100 แก้ว วันนี้ 100 แก้ว 100 แก้ว ไปครับ เราเอายันปิดร้านเลยนะ 100 แก้วบอกเลย กำไรเน้นๆ เน้นๆ พอเรามีคอมเมนต์ลูกค้านะกลายเป็นว่า เนี่ยบอกว่าเอ้ยรสชาติมันดีกับราคาเลยนะเอ้ยแปลว่า โอเคเลยฮะแบบ น้ำเยอะไข่มุกเยอะ มีท็อปปิ้งให้เลือกสรร บอกเลยว่ากำไรต่อแก้วนี่อย่างเยอะ โอ้โหคิวนี่แทบ ไม่นี่เลยฮะ เออโอ้ยแต่วันนี้ขาดทุนนะ <laughs> เออวันนี้ขาดทุนนะเวลาเราอัดเลยอัดโฆษณาแล้วไปต่อโอ้โห โอ้โห วันนี้แบบคิวอย่างแน่น โอ้โหคิวอย่างแน่น ขายหมด โอ้แม่เจ้ามันเป็นไปได้ไงฮะขายหมด ลูกค้าแบบพึบพับเลยไปต่อ เงินเรามารัวๆนะฮะทีนี้ โอ้โหแบบลูกค้าแบบพึบพับมาก เราแบบเราคิดกันใหญ่ปะ200 200 <laughs> เออเราคิดกันใหญ่เราคิดกันใหญ่ ไปวันนี้200แก้วต้องจุกๆนะต้องจุกๆไป บอกเลยว่าไหวรอบนี้พี่ไหว อ่ามัน มาตอนดึกมาตอนดึกฮะ เฮ้ยมี income เก็บก่อนเลยมี income มา แต่ว่าเรายังไม่เคยได้ถึง10เลยนะเออได้แค่9ผมลดไข่มุกเหลือ3แล้วผมเอากำไรเพิ่มดีกว่าอ่ะลองดูฮะไป อ้าวเฮ้ย วันนี้ลูกค้าหายเปิดมา1เดือนลูกค้าหาย โอ้โหถึงกับเศร้าเลยเตรียมสต็อกมาถึงกับเศร้าเลย นั่งตบยุงกันไป ขาดทุนไป ผมเข้าใจนะก็คือ อันเนี้ย demo เนี่ยน่าจะเล่นได้แค่ถึง30วันครับผม เท่ากับว่าใน demo เนี่ยเรามีระยะเวลาในการ เขาเรียกอะไรอะ เรามีระยะเวลาในการแบบว่าหาลูกค้าเนี่ย ประมาณ30วันเนาะ อ๋อแล้วเราได้ครบแล้ว อ๋อเราได้20,000แล้วไงมันก็คือจบแล้วไง เราต้องไปเปิดร้านใหม่ครับผม อ๋อก็คือเราทำ ไปได้33วันครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่ารักดีนะ แต่ว่ามันยังเป็น Early Access นะครับผม แล้วก็เกมยังเป็น demo อยู่เนาะที่เล่นไปทำให้ของบางอย่างมันอาจจะแบบว่าปลดล็อกไม่หมด ยังมีร้านเนี้ยอัปเกรดเพิ่มหรือฟีเจอร์ใหม่ๆเนาะ ก็ถ้าใครสนใจครับผม หรือว่าชอบเกมนี้ครับผม ก็อยากจะให้คอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างสนุกไหมครับผม แล้วก็อยากจะให้เล่นต่อไหมนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกัน ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับผม ยังไงก็ขอให้กดไลค์แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ